สวัสดีค่ะ ภรรยาค่ะ วันนี้แนะนำน้ำมันหอมระเหยตัวนี้ค่ะ Ylang Ylang มันคือกระดังงา แต่ว่ากระดังงาเนี้ยมันมาจากเกาะมาดากัสการ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นกระดังงาที่บริสุทธิ์มาก แล้วก็ให้กลิ่นหอมที่เป็นแบบ original กระดังงาจากมาดากัสการ์มันค่อนข้างจะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมนะคะ เขาก็เลยเลือกที่นี่ กระดังงาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม น้ำมันจากดอกกระดังงาเนี่ยมันจะหอมแบบ เขาบอกว่ามันหอมเย้ายวน แล้วก็สามารถให้กลิ่นที่ กระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ด้วย อืม หอมมากอ่ะ ก็คนก็นิยมใช้เป็นน้ำหอมทาไว้อย่างนี้เนาะ มันก็จะให้กลิ่นที่หอมมากๆอะค่ะ อ่า มันเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นน้ำหอมเนาะ มันมีกลิ่นเฉพาะตัวเหมาะที่จะทำเป็นน้ำหอมสำหรับแต่ละคน แล้วก็พอทาออกไปเนี่ยกลิ่นมันก็จะติดตัวเรา มันจะทำให้เกิดความสดชื่นและตื่นตัว อันนี้คือลักษณะของกลิ่นกระดังงา เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับเอาไปนวดด้วย นวดอโรมาผสมน้ำมันไปใส่ขวดแบบนี้ แล้วก็ไปให้คนที่นวดเนี่ยเขานวดให้ เราจะได้กลิ่นที่ผ่อนคลาย โดยส่วนตัวแล้วชอบ Ylang Ylang มากเลย นอกจากจะใช้เป็นน้ำหอมแล้วนะ ก็ปกติก็จะนอนไม่ค่อยดีใช่ไหม ก็จะ ลาเวนเดอร์ก็จะช่วยไม่ค่อยได้ มีวันหนึ่งเนี่ยลองใช้ Ylang Ylang ดู แล้วรู้สึกว่าหลับได้ดีมาก หลังจากนั้นก็เลยแบบจะใช้ Ylang Ylang หยดใน diffuser ตอนนอน นอกจากฉัน นอกจากนั้นนะ มันก็ยังช่วยเรื่องของปวดหัวได้ด้วย หยดลงกลางกระหม่อมได้เหมือนกัน แล้วก็แมลงสัตว์กัดต่อยมันก็ใช้ได้ เพราะว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้ มันมีสารที่ฆ่าพวกแบคทีเรียได้ เพราะฉะนั้นถ้าแมลงสัตว์กัดต่อยก็ทาได้ ถ้าเป็นมีดบาดก็ทาได้เหมือนกัน อย่างที่บอกหลายๆครั้งว่าน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากต้นไม้ซึ่งเขามีน้ำมันไว้เพื่อ protect ตัวเอง เพื่อป้องกันตัวเองจากเชื้อโรค เพราะฉะนั้นน้ำมันสกัดจากดอกไม้เนี่ยก็จะใช้ในการรักษาฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ อันแล้วก็มันเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นตัว antioxidant ก็คือเอ่อเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เพราะฉะนั้นกินเพื่อจะเพิ่มภูมิก็ได้เหมือนกันนะคะ มันกินได้ก็หยดใน veggie capsule แต่ว่าโดยหลักๆแล้วว่าพี่พอจะใช้ในเรื่องของการนอนที่ทำให้นอนดีขึ้น แล้วก็ชอบกลิ่นมัน เพราะฉะนั้นบางครั้งก็จะใช้เป็นน้ำหอม แล้วก็ใช้ในการ นวดผ่อนคลาย แต่จริงๆมันมีคุณสมบัติเรื่องของการฆ่าเชื้อ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มภูมิอีกอย่างหนึ่งที่ที่น้ำมันจาก ดอกไม้หลายๆตัวมีคุณสมบัติเดียวกันก็เรื่องของการฟื้นฟูผิวค่ะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดบนใบหน้าเนาะ แล้วก็ทำให้ผิวดูกระจ่างมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันหยดลงในเซรั่มที่ใช้บำรุงผิวนะคะ มันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยยกกระชับ แล้วก็ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้น ชอบมากๆคือกลิ่นค่ะ กลิ่นมันหอมมากๆ แล้วก็มันจะทำให้เรามีอารมณ์ตื่นตัวจากอาการซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ คนที่มีอาการซึมเศร้า หรือปวดหัวหรือรู้สึกรู้สึกวิงเวียนเนี่ยกระดังงาใช้ได้เหมือนกัน วันนี้ก็เลยฝาก Ylang Ylang กระดังงาไว้จากเกาะ Madagascar นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ